เบรกสุดท้ายแล้วนะครับเวลาไปเร็วไหมครับรายการนี้เปิดจิตส่องคำแป๊บเดียวนะฮะ ทุกท่านครับเพื่อนแท้จะปรากฏให้ท่านเห็นตอนที่ท่านลำบากนะครับ ตอนสบายหันซ้ายหันขวามองบนมองล่างนะครับ เพื่อนมายาทั้งนั้นนะครับผม จากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผมคุณธีรชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณธีรชัย อายุเท่าไหร่ครับผม
สามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ดหรือเจ็ดฮะ
เอ็ดครับเอ็ดครับ
หนึ่งสามหนึ่งใช่ไหมครับผม
ครับผม
อยู่อำเภออะไรครับ
อ่าอำเภอพุนพินครับ
ครับเคยรู้จักผมตุ้ยเอ็กซเรย์มาบ้างไหมครับ
เคยเคยดูอ่าจากรายการต่างๆครับ
ครับผมเป็นอย่างไรบ้างครับผม
ก็ เอาตรงๆนะครับก็คือ <laughs> ผมเป็นคนที่เชื่ออะไรยากนะครับ
โอ้เชื่อยากนะครับผมเอาได้เลยครับ
ครับผม
ที่ผมถามเนี่ยว่าเพราะภาพของคุณธีรชัยมาแปลกๆเลยต้องถามย้อนกลับก่อนนะครับจะเชื่ออะไรก็ตามนะครับวิเคราะห์วิจารณญาณรายการทุกรายการแม้กระทั่งจะเป็นรายการนี้และต่อไปนี้ไอจะเชื่อยากนะครับเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนไปแล้วพร้อมหรือยังครับข้อที่หนึ่ง
ครับ ครับผม ครับ ครับ
ข้อที่หนึ่งเชิญครับปัญหา
อ่าอยากทราบเรื่องเกี่ยวกับอ่าลาภนะครับเกี่ยวกับลาภก้อนโตที่หวังไว้ครับเป็นไปได้หรือเปล่าครับ
ลาภก้อนโตเกี่ยวกับอะไรครับคุณธีรชัย
เกี่ยวกับการเป็นนายหน้าอะไรเนี่ยครับ
ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าครับคุณธีรชัย ถ้าปักธงไว้นะครับแล้วไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะ
ครับ
จะได้ลาภก้อนนั้นคุณธีรชัยมีศาสตร์มีศิลป์ในการพูดจาและเป็นคนที่ผู้ใหญ่เมตตามาตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับ
ครับ
แต่คุณธีรชัยเป็นคนที่ไม่เข้าหาผู้ใหญ่ทราบใช่ไหมครับ
ครับ
ผู้ใหญ่มาขวาคุณธีรชัยไปซ้ายใช่ไหมครับ
ครับ
ผู้ใหญ่มาซ้ายคุณธีรชัยไปขวาใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เผอิญครั้งนี้ผู้ใหญ่ไปขวาคุณธีรชัยก็ต้องไปขวาแล้วนะครับ
ครับผม
ไม่เช่นนั้นลาภก้อนใหญ่มันก็จะเป็นลาภที่อยู่ในความฝันนะฮะ
ครับ
เชื่อผมติดผู้ใหญ่แล้วจะได้ดีนะครับ
ครับผมครับ
และจะได้ภายในระยะเวลานะครับ มันมีอยู่สองช่วงนะฮะ ช่วงที่ว่าติดต่อติดตามเนี่ยภายในปีนี้เอาเป็นปีหน้าฟ้าใหม่แล้วได้ลาภก้อนใหญ่ดีไหมครับ
ครับ ดีดีครับ
ไม่เสีย เวลาไปนานเท่าไหร่ล่ะครับผมตอบชัดเจนแล้วกันนะครับได้ครับแต่ต้องติดผู้ใหญ่ไว้นะครับข้อที่หนึ่งตอบแล้วข้อที่สองเชิญครับ
อ๋อ อ่าเรื่องเกี่ยวกับความรักครับ
ความรักจะถามว่าอย่างไรครับ
จะมีคู่หรืออะไรหรือเปล่าครับ
คุณธีรชัยเป็นคนเรื่องเยอะพูดตรงๆนะอย่าโกรธนะ ผู้หญิงถ้าไม่ใช่สเปคถ้าไม่ใช่เหตุและผลก็คือในความเป็นสิ่งที่ชอบแล้วนะครับอย่าหมายว่าจะได้มาเคียงข้างธีรชัยเลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
คนอื่นว่าสวยธีรชัยว่าไม่สวยอ่ะใช่ไหมอ้าวเร็วๆนี้ก็มีสวยหยาดเยิ้มแต่ธีรชัยไม่เข้าตาไม่ใช่สเปคใช่ไหมครับ
ครับผม ครับ
ก็ไม่สนธีรชัยไม่ใช่เกย์นะฮะ
เอาครับ
อ่านะครับเป็นผู้ชายแมนฮะแต่บางคนเขาอาจจะธีรชัยเอ๊ะแอปหรือเปล่าไม่ใช่ตัวเอ็กซเรย์รับรองธีรชัยเป็นแมนใช่ไหมครับธีรชัย
ครับ ครับ ครับผมครับ
อ่านะครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์ใช่ไอ้ที่มันสง่างามแบบนี้มันก็คือคุณพ่อคุณแม่ให้มาใช่ไหมครับ
ครับผม
แหมผิวพรรณละอองเหลือเกินธีรชัยทราบใช่ไหมครับ
ครับ
นะนะฮะคุยคุยกับผมเดี๋ยวจะงงไปเรื่อยๆนะครับรู้จักตัวเอ็กซเรย์มากี่ปีก็ตามแต่วันนี้ความลับจะแตกธีรชัยนะครับ
ครับผม
แต่ก็คือว่านะครับธีรชัยในเร็วๆนี้นะผู้หญิงที่นะครับไม่อยู่ในสเปคจะเข้ามา
ครับ
แล้วเผอิญคุณธีรชัยก็ไม่ได้เชิงธุรกิจแต่เผอิญผู้หญิงคนนี้จะสานต่อทำให้ธุรกิจเนี่ยสมบูรณ์แบบ
ครับ
น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนใช่ไหมครับธีรชัย
ครับ
เลือกนักมักได้แร่ จะได้คนที่นะครับไม่ใช่สเปค แต่ว่ามาช่วยเกื้อหนุนเราเอาไหมครับธีรชัย
เอาครับ เอาครับ
อ่าเอาแล้วครับ <laughs> เอาผมตอบชัดเจนละเอียดแล้วนะไปทำกุศลข้อหนึ่งนะครับ
ครับ
กุศลข้อนี้ง่ายๆถ้าใจนะครับไปตามกุศลนี้นะครับรับรองได้ลาภก้อนใหญ่ได้แน่ๆถ้ากล้าให้แล้วก็นะครับลาภก้อนใหญ่มา
ครับ ครับ ครับ
พร้อมเมื่อไรอย่างไรไปบริจาคร่างกายทั้งหมดเลย นะครับ
ครับ
สภากาชาดหรือจะเป็นหน่วยงานแบบไหนอย่างไรโรงพยาบาลเดินเข้าไปเลยผมมาบริจาคร่างกายทั้งหมดครับมีสองอย่างให้เลือกจะเป็นอาจารย์ใหญ่ให้นะครับนักศึกษาแพทย์
ครับ
มาดูซิว่าร่างกายมนุษย์เป็นอย่างไรธีรชัยตรงนี้อย่างนี้
ครับ
กับนะครับอวัยวะเพื่ออวัยวะก็คือหัวใจปอดไตดวงตาวันนั้นให้เป็นนะครับเป็นทานไปให้เลือกเอานะครับเอาแบบไหนแต่ธีรชัยต้องไปบริจาคร่างกายทั้งหมดแล้วลาภก้อนใหญ่ก็จะตกเป็นของคุณธีรชัยนะครับแล้วอิงผู้ใหญ่ไปด้วย
ครับ ครับ
ชัดเจนนะครับธีรชัย
ครับ ชัดเจนครับ
โชคดีครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ไม่ถามด้วยว่าตัวเอ็กซเรย์ดูแล้วเป็นแบบไหนไปพิษณุโลกดีกว่านะครับคุณวันเฉลิมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณวันเฉลิมอายุเท่าไหร่ครับ
อายุ อะไรวะยี่สิบสามครับ
โอ้คิดก่อนครับผมยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามอยู่อำเภออะไรครับผม
อยู่อำเภอเมืองครับ
อ่านะครับ ปัญหาที่ต้องการทราบคืออะไรครับคุณวันเฉลิม
อืมเมื่อไหร่จะหมดหนี้ครับ
เมื่อไหร่หมดนี้นะครับเดี๋ยวนับวันเดือนปีก่อนนะครับหนึ่งปีสองปี
วันที่ห้าธันวา
โอ้ครับผมครับไม่ไม่
สองห้าสามสี่ครับ
อ๋อครับไม่ได้ถามวันเดือนปีเกิดครับผมกำลังจะนับว่าหนี้จะหมดเมื่อไหร่นะฮะ หนี้จะหมดไปนะครับภายในระยะเวลา แต่ต้องอย่าสร้างหนี้เพิ่มเพิ่มขึ้นมานะฮะไม่เกินสี่ปีหนี้ทั้งหมดก็จะหมดไปนะครับ คุณวันเฉลิมคุณวันเฉลิมเป็นคนแปลกอยู่อย่างหนึ่งขออนุญาตนะครับเวลาจะทำจะทำอะไรตั้งใจดีพอมีอะไรผิดหูผิดตาหน่อยนะครับก็ยุติทั้งหมดเลยใช่ไหมครับคุณวันเฉลิม
ครับ
ปรับใหม่ นะครับชื่อดีอยู่แล้วนะฮะแล้วตัวตนก็ดีอยู่แล้วบางครั้งบางเรื่องบางราวนะครับตอบให้ชัดหนี้จะหมดภายในสี่ปีแต่ขออย่างเดียวนะครับอย่าไปสร้างหนี้เพิ่มหรือว่าสร้างหนี้โดยเฉพาะคนที่เข้ามานะครับวุ่นวายอะไรกับเราในทุกเรื่องนะครับ
ครับ
ชัดเจนนะครับคุณวันเฉลิมข้อที่หนึ่งข้อที่สองเชิญครับ
ครับ เออแล้ว เรื่องกับแฟนนะครับ
จะถามว่าอย่าง
คุยกันนิดหน่อยก็ทะเลาะกันแล้ว
อ๋อนะครับ คุยกันนิดหน่อยก็ทะเลาะกันแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ผมว่านะภาพที่ออกมาเหมือนกัน คือนิสัยคล้ายๆกันนะครับบางเรื่องบางราวเรื่องไม่เป็นเรื่องก็เป็นเรื่องใช่ไหมครับ
ครับ
เอาแบบนี้สิครับ
นิดๆหน่อยๆก็เป็นเรื่อง
ใช่ครับผมนะฮะแค่ไม่ตักข้าวให้กันหรือแม้กระทั่งจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้นิดๆผมผมยกตัวอย่างนะเพราะฉะนั้นหนักแน่นไว้ครับหนักแน่นไว้เขาคือคนดีคนหนึ่งซึ่งคบแล้วก็จะมีความรู้สึกที่ดีต่อกันเสมอใช่ไหมครับคุณวันเฉลิม
ครับ
เอาหน้าเราเป็นผู้ยอมแล้วเราจะได้เป็นในสิ่งที่เขาจะให้เรานะครับในหลายๆสิ่ง
ครับ
คุณวันเฉลิมต้องขอบอกอยู่อย่างว่าผู้หญิงคนที่คบอยู่คนนี้เขาจะอยู่กับคุณวันเฉลิมทุกๆสถานการณ์จะทุกข์จะสุขก็อยู่นะครับผม
ครับ
เขาคือเพื่อนที่ดีและจะเป็นคู่ครองที่ดีในอนาคตลิ้นกับฟันน่ะแต่พยายาม จะเป็นลิ้นหรือเป็นฟันครับผมคุณวันเฉลิม ถ้าเลือกได้
เป็นฝันดีกว่าครับ
เป็นฟันนะครับ <laughs> สุภาพสตรีท่านนี้จะโชคดีหรือโชคร้ายนะครับเอานะ จะเป็นลิ้นเป็นฟันก็พยายามอย่าให้ขบกันแล้วกันนะครับผม
ครับ
ไปทำกุศลข้อหนึ่งคุณวันเฉลิมไปร่วมกับเนี่ยไปร่วมกับคนที่เราคบอยู่คนนี้นะฮะจูงมือกันไปเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนอย่างไรมีการร่วมถ่ายชุดสัตว์ใหญ่วัวควายซึ่งกำลังท้องคนละบาทสองบาทคนละสิบบาทนะวันเฉลิมนะนะครับก็ไปร่วมด้วยช่วยกัน บริจาคไปเดือนละครั้งอย่างน้อยจะเกิดความสุขความเจริญครับโชคดีครับคุณวันเฉลิมครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เป็นยังไงครับน้องเวลาเหลืออีกประมาณกี่นาทีฮะโอ้คุณ เวทกาคุณเวทกาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอยู่จังหวัดอะไรครับผม
จันทจันทบุรีค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุสี่สิบใกล้สี่สิบสามแล้วค่ะ
สี่สิบสามแล้วนะครับอำเภออะไรครับเนี่ย
แก่งหางแมวค่ะ
ครับ ปัญหาสองข้อที่สำคัญเชิญครับข้อที่หนึ่ง
พรุ่งนี้โชคลาภเป็นยังไงคะ
พรุ่งนี้โชคลาภภาพออกมาทะมึนทะมึนนะครับ เก็บไว้จะเสี่ยงอะไรก็ตามเก็บไว้ก่อนนะครับผม แต่ภาพที่ดีที่สุดของคุณเวทกานะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่เกี่ยวพันกับการที่เราจะเป็นคนกลางในการติดต่อ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะจะเป็นสินค้าแต่ละประเภทจะเป็นของกินของใช้หรือจะเป็นอสังหาริมทรัพย์เป็นคนกลางแล้วจะได้ไม่มีเสียอย่างเก่งก็เสมอตัวนะครับคุณเวทกานะครับผม ผมตอบชัดนะฮะความเป็นคนกลางจะเกิดรายได้ที่ดีข้อที่สองเชิญครับ
ค่ะ การงานนะคะ
ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่ครับ
การเกษตรค่ะกรีดยางพาราทำมันสำปะหลังค่ะ
ครับผมภาพออกมาดีพอใช้ดีพอใช้ครับผมนะฮะราคามันก็แปลกเดี๋ยวจะดีเดี๋ยวจะลงเดี๋ยวจะเสมอตัวใช่ไหมครับราคามันไม่นิ่งมันจะเป็นสลับไปแบบนี้นะฮะถามว่าอยู่ได้ไหมทำได้ไหมอยู่ได้ครับทำได้ครับเพราะว่าคุณเวทกาเป็นคนที่ ไม่ยุ่งยากไม่หวือหวาไม่ฟุ่มเฟือยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ดำเนินชีวิตแบบสมถะ นะฮะแล้วบั้นปลายชีวิตนะครับ พอเพียงและเพียงพอจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเวทกานะครับผม คุณเวทการะวังให้ดีนะครับไม่เกินสิบเจ็ดวัน สิบเจ็ดวันนะฮะปัญหาที่เกิดมาจะเกี่ยวกับช่องท้องนะครับผม อาหารทุกประเภทไม่ว่ากึ่งดิบกึ่งสุกไม่แน่ใจนะครับสะอาดหรือไม่อย่ารับประทานเข้าไปนะฮะ
ค่ะ
ผมพูดแบบนี้ผมเป็นห่วงเพราะว่าระบบภายในในในช่องท้องเนี่ยค่อนข้างมีปัญหานะครับเกี่ยวกับระบบย่อยแล้วก็คุณเวทิกาสังเกตไหมครับมันจะมีลมตีขึ้นมานะฮะ
ค่ะ
ลมมันจะตีขึ้นมาแล้วมันจะเลอะโทษนะครับท่านผู้ชมครับมันจะเลอออกมาใช่ไหมฮะ มันก็จะมีลมผ่อนๆออกไปแต่ในที่สุดแล้วคุณเวทิกาครับผมอยากจะแนะนำการออกกำลังกายท่าหนึ่งนะฮะยกมือสูงสูงสูงเลยนะฮะแม้ถ้ายืนได้ผมจะยืนละนะฮะยกสูงเลยแล้วก็สลัดไปข้างหลังเนี่ยนะฮะทำประมาณนะฮะประมาณประมาณอย่างต่ำๆขั้นแรกก็ยี่สิบ
ค่ะ
สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบถ้ามีความคล่องตัวแล้วนะครับอาจจะหนึ่งร้อยครั้งก็ได้นะฮะทำไปครั้งละยี่สิบ สามสิบท่านผู้ชมที่ติดตามรายการนี้อยู่เปิดจิตส่องกรรมก็ทำได้นะครับผมมันจะทำให้กล้ามเนื้อส่วนแขนแล้วก็นะครับหมุนเวียนของเลือดลมมันดีครับนะฮะทำไหมทำแล้วดีครับผมนะครับคุณเวทกาชัดเจนนะฮะ
ค่ะชัดเจนค่ะ
ไปทำกุศลข้อหนึ่งครับข้อนี้นะฮะจะเกี่ยวพันกับนะฮะประเภทของ ศาสนาทุกศาสนาที่นับถือนะครับนับถือศาสนาอะไรครับคุณเวทกาครับผม
พุทธค่ะ
จะเป็นอะไรก็ตามที่เป็นกิจกรรมกับศาสนา ก็ถือว่าไปทำนะครับต่อเนื่องเดือนละหนึ่งครั้งอย่างน้อยจะเกิดความสุขความเจริญนะครับคุณเวทกาครับผม
ค่ะ
ชัดเจนนะฮะ
ค่ะ
โชคดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เหลืออีกห้านาทีนะครับเอาเหลือสี่นาทีแล้วขออีกหนึ่งสายพอแล้วกันนะนะฮะคุณประนอมสวัสดีครับ
ค่ะ ดีค่ะ
จากจังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุหกสิบสามค่ะ
หกสิบสามนะครับพี่คนนี้นี่มีแต่ให้ใช่ไหมครับคุณประนอม
ค่ะ
ให้อย่างเดียวเลยรับบ้างดีกว่าไหมครับคุณประนอมครับผม
ค่ะ อยากจะรับเหมือนกันนะพวกนี้
<laughs> พรุ่งนี้นะครับผมเอา
จะมีโชคไหมคะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้อีกแล้วครับภาพไม่สว่างไม่สว่างก็คือว่าไม่มีโชคนะครับดีนะครับว่าโทรมาติดในรายการนี้เก็บเงินไว้ครับ แต่โชคที่ดีที่สุดนะครับคุณประนอมครับผมผมเป็นห่วงมีอยู่ภาพหนึ่งระวังให้ดีนะครับผมมือขวาแล้วผมก็จับหัวเข่าขวาผม ในจออาจจะเป็นซ้ายนี่คือปัญหาของคุณประนอมแล้วนะฮะหัวเข่า นะครับ
ค่ะ
แล้วมันจะขยับไปซ้าย ที่ผมถามโชคลาภทำไมถึงไปหัวเข่าซ้ายขวา
ค่ะ
มันจะเกิดปัญหานะฮะเวลาเดินเดินเนี่ยเดี๋ยวมันจะเสียหลักแล้วมันก็จะทรุดแล้วมันจะเซแล้วมันจะล้มระวังให้ดีนะครับ
ค่ะ
โชคลาภ
แล้วมันจะมีโรคร้ายอะไรบ้างไหมคะ
โรคร้ายปลอดภัยครับน้ำตาลนิดเดียวนะครับความดันนิดหน่อยไม่ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่นะฮะ ก็ถือว่ามนุษย์ไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐนะครับคุณประนอมโชคดีครับ
มามามาเรียงมะเร็งไม่มีนะคะ
มะเร็งไม่มีครับคำว่าไม่มีเนี่ยผมมองไม่เห็นคำว่าไม่เห็นของผมก็คือมองแล้วไม่มี นะครับเอานะครับชัดเจนข้อที่หนึ่งเรื่องโชคลาภพรุ่งนี้ภาพไม่ปรากฏ ขออนุญาตครับ
แล้วขอถามข้อได้ไหมคะ
ได้สิครับสิทธิ์ยังอยู่ครับข้อที่สอง
อ่า คนเขาเอาที่ไปเอาเงินไปนี่ค่ะเขา จะ เออเขาเขามีเขานัดไว้ว่าจะเอามาให้เนี่ยเขาจะมีโอกาสบ้างไหมคะเนี่ย
เขาจะทยอยมาแบบเบี้ยหัวแตกฮะทยอยทยอยมาให้นะครับแต่จะไม่ให้ยอดเต็มยอดเต็มเข้าไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ยอดเต็มเข้าไปเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
เขาเอาไปทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
โอ้ยหลายแสนค่ะ
หลายแสนก็จะทยอยทยอยมาให้นะครับเอานะครับสองข้อเรียบร้อยแล้วไปทำกุศลนะครับเกี่ยวพันกับ
ค่ะ
เด็กด้อยโอกาสทุกประเภทแล้วกันตามตู้รับบริจาคทั่วไปหรือจะเป็นที่ไหนอย่างไรเกี่ยวกับเด็กที่ด้อยโอกาสนะฮะมูลนิธิต่างๆด้วยเงินเล็กน้อยตามกำลังหรือจะเป็นแรงกายแรงใจก็ได้ทำต่อเนื่องเดือนละหนึ่งครั้งอย่างน้อยจะเกิดความสุขความเจริญนะครับ ให้โชคดีมีความสุขครับคุณประนอมครับ
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส วันนี้ไม่ได้ตอบเลยเอาสักหนึ่งละกันเหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีครับผมสวัสดีครับคุณอมราอายุสามสิบหกถามเรื่องการงานงานเสมอตัวอยู่นะครับจะทำอะไรก็ตามยังพอเหมาะพอควร
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อไปเลยครับเอาเท่าที่ได้ละกันเหลืออีกไม่ถึงสามและอยากได้บ้านจะได้ไหมได้ค่ะได้ครับนะฮะแต่ใช้เวลานิดนึงสุริยาซ่อนยิ้มอายุหกสิบห้าปีชีวิตครอบครัว ดีพอใช้ดีพอใช้ครับเรื่องขายที่ดินผ่านไหมผ่านแบบกระท่อนกระแท่นฮะจะต้องติดตามขั้นตอนดีๆแล้วกัน พิษนารีทรงผาสุกอายุสิบห้าการป่วยจะดีขึ้นแต่ตอนนี้ทรงอยู่ครับ วันเดือนปีเกิดไม่ดูมีโชคลาภไหมนะครับแปดเจ็ดเก้าสี่มีบ้างนะฮะแต่ยังภายในห้างวดแล้วกัน ผมขออนุญาตยุติ เอส เอ็ม เอส ก่อนเพราะว่าเวลาจะหมดแล้วทุกท่านครับต้องการติดต่อกับตุ้ยเอ็กซเรย์นะครับหมายเลขโทรศัพท์จะขึ้นให้เห็น ที่หน้าจอ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า หก แปด เก้า หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง แปด สาม เจ็ด ศูนย์ แปด นะฮะ ดับเบิลยู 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 คนตาทิพย์ ดอท เน็ต นะครับในขณะนี้พี่ณัฐพลโรจน์ถาวรประธานเครือข่ายสื่อมวลชนต่อต้านทุจริตแห่งชาติ รองผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์รายวันพิมพ์ไทยนะฮะโดยมีคุณสมนึกวิทยารักษัตริย์ท่านเป็นประธานกรรมการบริหารอยู่นะครับได้ทำเว็บไซต์นี้ขึ้นมาขณะนี้คนที่เข้าไปชมนะครับยี่สิบสองล้านกว่าเกือบจะยี่สิบสามล้านแล้วนะฮะ ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามการงานการเงินความรักหรือจะเป็นอนาคตจะเป็นอย่างไรหมายเลขที่ขึ้นอยู่หน้าหน้าจอติดต่อกับผมจะได้คำตอบที่ถูกต้องชัดเจนผมยังมีอะไรอีกเยอะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจแบบไหนอย่างไรโอกาสหน้าต่อไปไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะฮะติดตามดีๆนะครับเปิดจิตส่องกรรมแต่ที่แน่ๆนะฮะรายการต่อไปน้องรักของผมนะครับน้องอู๊ดอาจารย์กิตพลพลวันไขรหัสลับจากนะครับผม สวรรค์หรือยังไงเนี่ยนะครับไขรหัสลับ เดี๋ยวได้พบกับอาจารย์อู๊ดนะครับผมแต่ที่แน่ๆ เวลาหมดแล้ว วนสามวนแล้วน้องรักนะครับผมทุกท่านครับที่ติดตามชมรายการเปิดจิตส่องกรรมอยู่ในขณะนี้ ทั่วโลกเลยนะฮะจงมีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายจิตใจให้เข้มแข็งแข็งแรงให้โชคดีนับตั้งแต่วันนี้และตลอดไปครับกลับมาพบกันวันเสาร์หน้าสองทุ่มสิบนาทีครับสวัสดีครับผม